ครูคะใช้ดินเบามาปั้นแทนดินน้ำมันได้ไหมคะ
ก็น่าจะได้นะคะ
ครูคะดินเบาทำอย่างไรคะ
ดินเบาทำอย่างไร อันนี้คุณครูก็ยังไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
ครูคะดินเบาใช้อะไรทำบ้างคะ
ใช้อะไรทำบ้าง อันนี้คุณครูก็ยังไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
ครูคะหนูอยากทำดินเบาค่ะ
หนูก็อยากทำดินเบาค่ะ
หนูก็อยากทำค่ะ
อยากทำดินเบาเหรอคะ
ค่ะ
ถ้าอยากทำดินเบา พวกหนูจะไปสืบค้นข้อมูลจากที่ไหนได้บ้างคะ
หนูจะไปดูใน ยูทูบ ค่ะ หนูจะไปถามพ่อกับแม่หนูค่ะ
หนูจะถามครูในโรงเรียนของเราค่ะ
อ๋อ เก่งมากเลย ถ้างั้นพวกเราไปสืบค้นข้อมูลกันนะคะ
แต่ใน ยูทูบ เขาใช้สีผสมอาหารทำนะคะ
ครูคะพวกหนูอยากใช้สีจากธรรมชาติทำได้ไหมคะ
ทำได้ค่ะ แล้วพวกหนูจะใช้สีจากอะไรบ้างเอ่ย
สีเขียวจากใบเตยค่ะ สีเหลืองจากขมิ้นค่ะ
โอ้ เก่งมากเลย เป็นความคิดที่ดีมากนะคะ อ่า ถ้าอย่างนั้นพวกเรามาเริ่มทำการทดลองการทำดินเบากันเลยค่ะ
เราจะตั้งชื่อการทดลองนี้ว่าดินเบาเจ้าหรรษาค่ะ
อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ ถาดค่ะ ขมิ้นค่ะ สีเหลืองจากขมิ้นค่ะ
แป้งข้าวโพดค่ะ ช้อนค่ะ กาวลาเทคค่ะ เบบี้ออยล์ค่ะ ใบเตยค่ะ สีเขียวจากใบเตยค่ะ ถาดค่ะ
อ่า เก่งมากเลยนะคะ
ต่อไปเริ่มทดลองกันเลยค่ะแทเทแป้งข้าวโพดลงในถ้วยค่ะ แล้วเทกาวลาเทคลงในแป้งข้าวโพดค่ะ
อ่า เทลงนะคะ เทลงแล้วทำยังไงคะ หนูปิง
แล้วแล้วคนให้เข้ากันค่ะ
เอาอะไรคนคะ
ช้อนค่ะ
คนให้เข้ากันนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะกาวพอหรือยังคะ
คนไปเรื่อยๆค่ะ
กาวพอหรือยังน้องนิว นิวกาวพอหรือยังคะ
พอแล้วค่ะ
ถ้ายังไม่พอก็เทลงอีกได้นะคะ พอไหมลูก
นิวเทกาวให้ฉันหน่อย
อ่ายังไม่พอนะคะ เทกาวลงไปอีกค่ะ
เทเบบี้ออยล์ลงไปแล้วนวดเบาๆให้เข้ากันค่ะ ได้ดินเบาสีขาวแล้วค่ะ
ต่อไปเอาดินเบาสีขาวมาจุ่มใส่สีเขียวค่ะ
แล้วทำยังไงคะ
ต่อไปนวดให้เข้ากันค่ะ ต่อไปหนูจะทำสีเหลืองจากขมิ้น เอาจุ่มลงไป นวดให้เข้ากัน
นวดให้เข้ากัน
ได้ดินเบาจากสีธรรมชาติแล้วค่ะ จะนำไปปั้นแทนดินน้ำมันได้ค่ะ เวลาพวกเราเอาไปเล่น ปลอดภัยค่ะ เพราะเราใช้สีจากธรรมชาติค่ะ